สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับ สวัสดี FC ทางบ้านในล่าทุกท่านคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ว่าบรรยากาศนะครับ ถ่ายคลิปกันนะครับผม อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผม ควาย FC ควายอาบน้ำขี้ตม FC เอ้ย ดูควายกันนะครับผม FC นี่นะครับผม ควายนะครับผม ควายอาบน้ำโคลนนะครับผม โคมไฟฟ้านะครับผม ทำไฟกันนะครับผม FC นี่ บรรยากาศกันได้ครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กัน กรมไฟฟ้ากรมทางหลวงนะครับ บรรยากาศกันนะครับผม FC ทั้งวันนะล่ะทุกท่านคนนะครับ โจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันหน่อยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับผม นี่ที่อยู่ช่องโจ้สายลุย คนที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ ควาย FC เอ้ย ควายอาบน้ำโคลน FC นี่ควายกันนะครับผม ควาย FC นี่ควายกันนะครับผม โอ้ นะครับผม บรรยากาศกันได้เลยนะครับ ที่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ที่มาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ บรรยากาศนะครับผม FC ทั้งวันนะ คลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จากช่องโจ้สายลุยนะครับ